แกเก่งมากไม่ใช่หรอ หยุดทำไมล่ะ ทำต่อสิ <laughs> เป็นแค่พนักงานกระจอกกระจอกอย่าทำอวดเก่ง อยู่ในบริษัทเนี้ยใครทำฉันไม่พอใจ ก็ได้รับผลแบบนี้แหละ
อ่ะ หลงเดี๋ยวเข้าไปก่อนนะพี่ขอคุยธุระแป๊บนึง
ได้ครับ
จ้ะ
ผมหล่อนทำให้มันดีๆหน่อยได้ไหม แต่งหน้าแต่งตัวไม่เห็นจะเข้ากันเลย อ่ะแล้วรายงานเดือนที่แล้วอะเขียนกันยังไง ถ้าบอสมาอ่านเข้าอะนะเขาจะคิดยังไง ทำแค่เนี้ยก็ทำไม่ได้เรื่อง
สวัสดีครับ ผมคือ
เด็กใหม่สินะ มาทำงานวันแรกก็มาสายเลย จ่ายค่าปรับให้ฉันเดี๋ยวนี้สามร้อย
แต่นี่ยังไม่แปดโมงเลยนะครับ
ฉันบอกว่าสายก็สายสิ จ่ายไหมฉันเลยนะ จ่ายเร็วๆสิ
สแกนแล้วครับ
ดูสิ คราวหน้าจะมีใครกล้ามาสายอีกไหม อ๋อแต่ฉันได้ข่าวมาว่า บอสกับน้องชายของเขาอ่ะจะเข้ามาตรวจงานที่สาขาเรา พวกแกอ่ะจำคำพูดของฉันให้ขึ้นใจเลยนะ ถ้ามีใครถามเรื่องเงินเดือนของพวกแกอ่ะ ให้บอกไปว่าเงินเดือนเดือนละหมื่นแปด ทั้งค่าเดินทางค่าอาหาร ค่าโอทีจ่ายตรงเวลาทุกเดือนเข้าใจไหม
แต่สวัสดิการพวกนี้พวกเรายังไม่เคยได้เลยนะคะ
ฉันบอกว่ามีก็มีสิทำไมพอใจอ่ะก็ใส่หัวออกจากบริษัทเลยไป เดี๋ยวฉันขอตรวจเครื่องแต่งกายหน่อยนะ มาทำงานใส่เครื่องประดับมาเยอะแยะขนาดเนี้ย ใส่มาให้ใครดูหรอ
หนูแต่งตัวแบบนี้มันไม่กระทบกับงานของหนูหรอกค่ะ อีกอย่างหัวหน้าก็ใส่นี่คะ ใส่เยอะกว่าหนูด้วย
แกมันแค่พนักงานกิ๊กก๊อกมีสิทธิ์อะไรมาเทียบกับฉัน แต่งหน้าแต่งตาขนาดเนี้ยแต่งมาล่อใครหรือเปล่า ไปเช็ดออกเดี๋ยวนี้เลยนะ
เช็ดเครื่องสำอางออก บริษัทได้ตั้งกฎไว้เมื่อไหร่คะ ว่าไม่ให้พนักงานแต่งหน้า
กฎของบริษัทงั้นเหรอ ฉันนี่ไง กฎของบริษัท ไปเช็ดออกเดี๋ยวนี้เลย
แล้วถ้าหนูไม่เช็ดล่ะ
ไม่เช็ดใช่ไหม ได้ เดี๋ยวฉันเช็ดให้แกเอง ดีมาก ทำได้ดีมาก มีพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยด้วย
มีเรื่องอะไรกันงั้นเหรอ
สวัสดีค่ะผู้จัดการ
สวัสดีค่ะ ผู้จัดการคะ
น้าอ้อนคะ พอดีว่าเด็กฝึกงานกับผู้ชายคนเนี้ยมันรังแกหนูอะค่ะ
คุณเอต่างหากที่
นี่เธอสองคนกำลังหาเรื่องอยู่ใช่ไหม
เรื่องเนี้ยไม่เกี่ยวกับเขา มีอะไรก็มาหาผมนี่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใคร ฉันไม่สนทั้งนั้น ฉันต้องลงโทษเธอทั้งสองคน เด็กใหม่อย่างเธอ ดันพื้นห้าสิบครั้ง ผู้หญิงลุกนั่งห้าสิบครั้ง ปฏิบัติเดี๋ยวนี้
ผมบอกแล้วไง ว่ามันเป็นความผิดของผมคนเดียว เดี๋ยวผมรับโทษแทนเขาเอง
ได้ อยากเป็นพระเอกมากใช่ไหม งั้นแกก็ดันพื้นไปเลยสองร้อยครั้ง
โห ตั้งสองร้อยครั้งเลยนะคะ
สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด
พวกแกเห็นแล้วใช่ไหม เป็นแค่พนักงานกระจอกกระจอกอะอย่าทำอวดเก่ง อยู่ในบริษัทเนี้ย ใครทำฉันไม่พอใจ ก็ได้รับผลแบบนี้แหละ
ผู้จัดการคะ ทำแบบนี้
ไม่เป็นไรหรอก เรื่องแค่เนี้ย จิบจิบ ร้อยห้าสิบสอง โอ้ย
แกเก่งมากไม่ใช่หรอ หยุดทำไมล่ะ ทำต่อสิ <laughs> นี่แกกล้าเอารูปบอสตั้งหน้าจอมือถือเลยเหรอ มาว่าจะเด็ดดอกฟ้าหรือไง
ตีหลานรักสองคนเนี้ย ตีจะทำยังไงต่อก็ได้แล้วแต่ตีเลยนะ
เขาเป็นพระเอกขี่ม้าขาวไม่ใช่เหรอคะ หนูจะให้พ่อพระเอกตัวดีอาบน้ำเย็นสักหน่อย
คุณกล้าเหรอ
เดี๋ยวก็รู้ว่าฉันกล้าไม่กล้า
หัวหน้าจะทำอะไรของเขาเนี่ย
ทำอะไรกันอะ สวัสดีค่ะบอส บอสมาวันนี้มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
หลงนี่มันเกิดอะไรขึ้น เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่เมย์
พี่เมย์งั้นเหรอ
พี่ บอสเมย์เป็นพี่เขาเหรอ
ถ้าผมไม่เข้ามาก่อน ผมก็คงไม่รู้ว่าบริษัทสาขานี้ โดนพวกคุณสองคนทำเละขนาดนี้
นี่ พวกคุณสองคนมีอะไรจะอธิบายไหม
เออบอสคะ ฉันผิดไปแล้วค่ะ
พอดีว่าฉันไม่รู้ว่าเขาเป็น
ไม่รู้ว่าผมเป็นใครงั้นเหรอ คุณสองคนรังแกเด็กใหม่แบบนี้ทุกคนเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
พวกเราไม่เคยรังแกเด็กใหม่คนไหนเลยนะคะ
หลง เธอมีวิธีจัดการกับสองคนนี้ยังไงเหรอ
ในเมื่อเขาสองคน ชอบเล่นน้ำขนาดนี้ ผมว่า ย้ายพวกเขาสองคน ไปแผนกแม่บ้านดีไหมครับ ให้พวกเขาสองคน ไปกดชักโครกเล่นทุกวัน น่าจะเหมาะสมกว่านะครับ
นาคะ เราสองคนลาออกดีไหมคะ
ลาออกแล้วจะเอางานที่ไหนทำ งานเดี๋ยวนี้หายากอยู่
แต่เราสองคนต้องไปเป็นแม่บ้านนะคะ
แม่บ้านก็ต้องทำ ถ้าไม่ทำแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนมาผ่อนค่ารถค่าบ้าน ค่าข้าวของต่างๆเนี่ย
ค่ะค่ะ ทำก็ทำค่ะ
ทำไมถึงเอารูปพี่ตั้งเป็นวอลเปเปอร์โทรศัพท์ล่ะ
ก็พี่สวยไง
ปากหวานนะเนี่ย เอ้าแล้วเปลี่ยนทำไมอ่ะ
ผมกลัวมีใครบางคนเข้าใจผิดครับ